ที่ทำอยู่ตอนนี้แม่มีความสุขมีนก็จะทำให้ดีที่สุด รักแม่มากคิดถึงมาก
ถ้ามีนรู้สึกว่ามีนพูด หมดแล้วนะคะ สามารถหลับตาได้ ถ้ายังไม่หมดพูดไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
คิดถึงมากอะ แบบ บางครั้งมันมีเรื่องอะไรแบบที่เราไม่อึดอัดแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแม่ เราไม่คิดถึงแม่แบบคิดถึงแม่มาก อยากให้แม่อยู่ตรงนี้แบบบางครั้งคือรู้ว่าแบบอยากให้เข้มแข็งเลยอะแต่แบบบางครั้งเราก็คิดถึงแม่แบบอยากจะบอกอยากจะคุยอยากจะเล่าให้ฟังยิ่งแบบ วันเสาร์ที่แบบเห็นแม่แบบยืนอยู่ รอลงมาจากรถอะคือแบบอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำไม่ได้อะอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูบ้างอยากจะบอกอะ แต่แบบ มันบอกไม่ได้อะคิดถึงแม่มากน้องมินรักแม่มากที่สุดในโลกอะ
ปั๋มหนูเคยบอกครูว่าหนูห่วงแม่ แม่หนูคิดมากใช่ไหมลูก หนูมีอะไรอยากจะบอกแม่อยากจะ ฝากถึงแม่บ้างไหม
อยากบอกว่า หนูอยู่ที่บ้านนี้หนูก็สบายดีไม่มีอะไรต้องห่วง แล้วก็หนูอยากกอดแม่หนูอยากเจอแม่ทุกวันเสาร์ เวลาที่แม่เดินผ่านบน stage แต่ว่าไม่ได้ทักกันคุยกันก็ไม่ได้ เขาไม่ให้คุยหนูก็อยากคุยกับแม่มาก หนูคิดถึงแม่
เบนลูก มองเห็นแม่ตัวเองไว้นะ โอเค ถ้าหนูมีเวลา เพียงแค่นาทีเดียว ก่อนที่เขาจะ หายไป ก่อนที่เขาค่อยๆถอยห่างออกไปจากภาพเราที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ เบนอยากพูดอะไรมากที่สุดลูก
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับผม เพราะว่า ก็สบายดีแต่ก็คิดถึงแม่มากครับก็อยากจะกอดแม่อยาก
เบนพูดภาษากลางหรือภาษาเหนือกับแม่ลูก
พูดภาษากลาง
โอเคไป
อยากจะกอดแม่คิดถึงแม่มากอยาก เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมั่งอะไรอย่างนี้ แต่ไม่อยากให้แม่คิดมากก็อยู่นี่ก็สบายดีครับผม ก็อยากเจอแม่มากๆ
เรื่องอะไรที่เบนรู้สึกผิดที่สุดในชีวิตที่เบนเคยทำกับเขา
อ๋อ ที่เคยทะเลาะกับแม่ครับไม่เชื่อฟังครับเถียง แล้ว ไม่ คิดว่าที่แม่พูดมาทั้งหมดมันไม่เคยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ คือคิดว่าตัวเองรู้หมดนะฮะ ก็เอาแต่ใจ ทำให้แม่เสียใจมาก ขอโทษ
โอเค ทุกคนหลับตาค่ะ ถอนหายใจยาวๆค่ะ ถอนหายใจรอบนี้ขอให้มีเสียงเฮ่อออกมาด้วยเป็นเนื้อเสียงนะคะไม่ใช่ลม เฮ่อ เฮ่อ
เฮ้ย
ปั๊มเนื้อเสียงด้วยลูกเฮ้อ
เสียงอีกปั๊ม
เนื้อเสียงด้วยลูกปั๊มไปเฮ้ย
อีกรอบหนึ่งขอเฮ้อแล้วยิ้มด้วย
พอนกฮูกออกมาเลยลูกไม่ใช่ลมเฮ้ย
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
รอบสุดท้ายขอให้ถอนหายใจทั้งหมดแล้วยิ้มออกมาด้วย เฮ้ย เบนยิ้มลูกไม่ใช่ยิ้ม โอเคเบนเคยมีความรู้สึกว่าเบน คือเมื่อกี้เบนรู้สึกอะไรอยู่ไหนลองเล่าให้ครูฟังสิ
เมื่อกี้ รู้สึก เหมือนแบบมันอยากร้องไห้เหมือนกันแต่
ไม่
หมายถึงว่าแบบความรู้สึกกับแม่ไง
ความรู้สึกอยากร้องไห้แต่อะไรเมื่อกี้ที่คุณพูดมา
แต่ มันอยากเก็บไว้มากกว่า อยากให้แบบ
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันแบบอยากให้แม่แบบสบายใจด้วยครับแบบไม่อยากให้แม่แบบคิดว่าเราแบบอ่อนแอหรืออะไรเงี้ยอยากให้แม่ภูมิใจว่ามาอยู่จุดนี้ก็ ทำได้อะไรเงี้ยทนได้อะไรประมาณนี้ครับ
โอเค ซึ่งหนึ่งสิ่งที่ครูอยากให้ฝึกไว้นะลูกคือปล่อยก่อนที่หนูจะเก็บ นะคะเรียนรู้อารมณ์ตัวเองก่อนถ้ามันเพราะครูเห็นเบนพยายามโฮมันไว้กลั้นมันไว้หลายรอบมากลมหายใจก็ดี อะไรก็ตามที่หนูพยายามโฮความรู้สึกเอาไว้อะถ้าหนูไม่เรียนรู้มันอะหนูจะเอามันไปใช้ยากในทางของการแสดง แล้วแม่เนี่ยเป็นคนเดียวที่จะแม่ในจินตนาการของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้ช่วยให้เราเปิดใจของเราได้ง่ายที่สุดนักแสดงหลายคนเล่นเก่งมากเลยพอมาถึงซีนที่ต้องเปิดอารมณ์เนี่ยเล่นไม่ได้ เพราะว่าเก็บโดยเฉพาะผู้ชาย เป็นโรคต้องเข้มแข็ง นะคะครูเชื่อว่าแม่หนูอะ เข้าใจถ้าหนูร้องไห้แม่ก็รู้ว่ามันเป็นความร้องไห้ของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่คิดถึงแม่ไม่ใช่เป็นความร้องไห้เพราะอ่อนแอ นะลูกนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าเมื่อไหร่ที่มีเอ็กซ์ไซส์ในเชิงเนี้ยถ้าเบนรู้สึกอย่างไรให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอย่ากลั้นอย่าโฮเพราะคุณจะไม่รู้จักตัวเองเลยแล้วคุณจะเป็นนักแสดงที่ดีได้ยาก นะลูกหัดปล่อยนะคะหัดปล่อยโอเคขอบคุณทุกคนลืมตาเบนไปตามเพื่อนห้องนู้นมาทีที่เหลือไปคอยที่ห้องนั่งเล่นไป
ตามเพื่อนห้องนู้นหมายถึงว่าตามมา
ที่เหลือเอามาหมดเลยเหลือแค่ 3 คน
ที่เหลือ 3 คน
ไปหนูไปคอยที่ห้องนั่งเล่นเลยลูก